สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ หลังจากที่ Daimler AG ได้เปิดเผยโฉมรถต้นแบบ prototype รถกระบะไลฟ์สไตล์สำหรับเจาะลูกค้าระดับบน Mercedes-Benz Concept X-Class ที่ถือเป็นการพลิกประวัติศาสตร์ Mercedes-Benz และวงการรถยนต์ระดับหรู ที่กล้าเปิดตัวรถกระบะพรีเมียมคอมแพคครั้งใหม่ในยุคนี้ ไปเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม ปลายปี 2016 ที่ผ่านมา วันนี้วันที่ 19 กรกฎาคม เวลาเที่ยงคืน 15 นาทีตามเวลาประเทศไทย Mercedes-Benz ก็ได้เผยโฉมรถกระบะ 4 ประตูพรีเมียม เวอร์ชั่นผลิตจริงอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว Mercedes-Benz X-Class รถกระบะที่เกิดจากความร่วมมือระหว่าง Daimler AG และ Renault Nissan Alliance ด้วยการถือหุ้นไขว้ฝ่ายละ 3.1% ในปี 2010 เพื่อร่วมกันดำเนินยุทธศาสตร์ที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่าย ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไม Mercedes-Benz X-Class จึงมีพื้นฐานเดียวกับ Nissan Navara และ Renault Alaskan นั่นเอง โดย Mercedes-Benz X-Class นั้นจะทำตลาดเฉพาะตัวถังแบบ Double Cab 4 ประตูเพียงอย่างเดียวเท่านั้น การตกแต่งแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบ ได้แก่ X-Class Pure เจาะกลุ่มลูกค้าที่ใช้งานบรรทุกของโดยเฉพาะ X-Class Progressive สำหรับลูกค้าสายลุย และ X-Class Power สำหรับลูกค้าสายหรู X-Class มีมิติตัวถังดังนี้ ยาว 5,340 มิลลิเมตร กว้าง 1,920 มิลลิเมตร และสูง 1,819 มิลลิเมตร โดยมีระยะฐานล้อ 3,150 มิลลิเมตร X-Class มีช่วงล่างด้านหลังแบบ Coil Spring 5 Link ติดตั้งดิสเบรก 4 ล้อทั้งด้านหน้าและหลัง มีทั้งระบบขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อ โดย X-Class จะมีเครื่องยนต์ดังนี้ X200 เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ Double Overhead Camshaft ขนาด 2.5 ลิตร กำลังสูงสุด 166 แรงม้า ที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 238 นิวตันเมตร ที่ 4,000 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ หรือเกียร์อัตโนมัติ 7 จังหวะ ขับเคลื่อนล้อหลัง X220D เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ ขนาด 2.3 ลิตร Double Overhead Camshaft Turbo Intercooler กำลังสูงสุด 163 แรงม้า ที่ 3,750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 403 นิวตันเมตร ที่ 1,500 ถึง 2,500 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ หรือเกียร์อัตโนมัติ 7 จังหวะ ขับเคลื่อนล้อหลัง หรือขับเคลื่อน 4 ล้อ X250D เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ ขนาด 2.3 ลิตร Double Overhead Camshaft Twin Turbo Intercooler กำลังสูงสุด 190 แรงม้า ที่ 3,750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตร ที่ 1,500 ถึง 2,500 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ หรือเกียร์อัตโนมัติ 7 จังหวะ ขับเคลื่อนล้อหลัง หรือขับเคลื่อน 4 ล้อ โดยเครื่องยนต์ทั้ง 3 บล็อกนี้ เป็นเครื่องยนต์เดียวกับนิสสันนาวาร่านั่นเองครับ X350D เครื่องยนต์ดีเซล V6 สูบของ Mercedes-Benz เอง กำลังสูงสุด 258 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 550 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 7G Tronic Plus ขับเคลื่อน 4 ล้อ จะตามมาภายในช่วงกลางปี 2018 ข้อมูลเบื้องต้นนั้นบอกว่า Mercedes-Benz X-Class มีแผนที่จะจำหน่ายในทวีปยุโรปเป็นที่แรก โดยเดือนพฤศจิกายนปี 2017 จะเริ่มจำหน่ายในเยอรมนีเป็นที่แรก ต้นปี 2018 จะเริ่มจำหน่ายในยุโรป แอฟริกาใต้ อเมริกาใต้ นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย ปี 2019 จะเริ่มจำหน่ายในอาร์เจนตินาและบราซิล โดยที่ยังไม่มีรายชื่อเมืองไทยนะครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ